บ่ายสามละบ่ายบ่ายโมงครึ่งละ
นัดหลวงพ่อไว้บ่ายโมงนะโยม
รอยพระพุทธบาท ถ่ายรูปส่งงานหน่อยค่ะ
จ้า เอาเลยเอาตัวธรรมชาตินะคะ ได้ไปถ่ายตอนพ่อหนูนั่งสมาธิไหม
ไม่ได้ไปเลยเมื่อกี้
อ๋อ นี่คือเส้นทางขึ้นเขา พนมสวายนะคะ เรากำลังจะพาทุกท่านไป นมัสการสักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิม นะคะ
ปวดท้องเหรอ
โอนมาแล้วรอบหนึ่ง
ไม่มีถนนไม่มีอะไรนะคือมันมีแต่ก้อนหินตรงนี้นะ ที่คนเขาขึ้นเขาอะที่เขาเดินขึ้นมาน่ะ
เดี๋ยววันหลังค่อยมาเดินดู ภาวนาก่อน นะโมไต่ซื่อไต่ปุยกิ้วโคกิ้วหลังกวนใต้แหล่งกำก้นสีอิมโพสักนะโมไต่ซื่อไต่ปุยกิ้วโคกิ้วหลังกวนใต้แหล่งกำก้นสีอิมผูสัก นะโมไต่ซื่อไต่ปุยกิ้วโคกิ้วหลังกวนใต้แหล่งกำก้นสีอิมผูสัก นะโมฮุกนะโมฮวบนะโมเจงนะโมกิ้วโคกิ้วหลังก้นสีอิมผูสัก ถังยี่โตอมเกล้อหัวโตเกล้อหัวโตเกเอาหัวโต หล่อเกียวหัวโตหล่อเกียวหัวโตซ้ำพออเทหล่อซิงตีหล่อซิงนั่นนี่ดังหลังเลยซิง เฉียกเฉียกจึงงกหวยอวยติงนะโมมอมอเยปุยป้อหล่อบิก นะโมกวนสิอิมภูสักนะโมกวนสิอิมภูสักนะโมกวนสิอิมภูสัก เดี๋ยววันหลังเรามานั่งภาวนาที่นี่นะคะ ตอนนั้นเราได้ของหลวงปู่ละท่านี้ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ มารับพลังบารมีจากคุณแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม มาค่ะ โอมซีอัญชกมรติงอัญญะข้าพเจ้าขอสักการะบูชา องค์พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ผู้มีอำนาจวาสนาบารมี ผู้เป็นจอมราชัน ผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนามาดินแดนแห่งอารยธรรมของโบราณ ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาด้วยอำนาจบุญบารมีที่พระองค์ได้สร้าง นครธม อโรคยาสาร บ้านมีไฟ และได้ช่วยเหลือปลดเปลื้องพันธนาการแด่ผู้ทุกข์ยากลำบาก โดยการเปิดโรงพยาบาล รักษาอยู่ในแว่นแคว้น ในที่ต่างๆ ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาด้วยคุณูปการนั้นขององค์พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ด้วยอานุภาพแห่งการสักการะบูชาจงนำมาซึ่งความสุขสำเร็จความสมปรารถนา แก่พวกข้าพเจ้าโดยพลันทันตาเห็นทุกประการเทอญ อันนี้จะเป็นจุดที่สามที่พวกเราจะมาทำสมาธิเพื่อขอบารมีจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะ แต่ละที่จะมีพลังไม่เหมือนกันนะ เราจะต้องมาให้ครบนะคะ ไป มีเราจะมีไม้กวาดมากวาดด้วยเนาะ
อืม
เรากินข้าวเสร็จมาเราก็มานะคะ
เนาะ เราไม่กวาดมาขอครับ
เหมือนมาบำเพ็ญธรรมน่ะ เหมือนมาบำเพ็ญธรรมมากวาดเสร็จแล้วก็มาทำสมาธิสักชั่วโมงภาวนาแผ่เมตตาอธิษฐานจิตแต่ละจุดแต่ละจุด
ได้สิ เราเลาะมา
มาเลย
กวาดทั้งวัน
ไม่เราก็กวาดเป็นจุดนะคะ เราไม่ต้องกวาดหมดหรอกเรามาจุดนี้แล้วก็กวาดแค่ตรงนี้พอจบตรงนี้เราก็พออย่างนี้นะ
มีโชคเอามา มีมือก็มาเอาทองมาเอามา
อันนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ ที่เขาว่าขึ้นมาบนเขาสวายแล้วต้องมาไหว้รอยพระพุทธบาทก็คือรอยตรงนี้นะคะ
เหรอ
ที่มีประวัติศาสตร์เนาะ
รอยมาไหว้รอยพุทธบาทนี่นะ
ใช่ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัทเจติยังนะมามิสัพพโส สัพพลาโภจะสัพพทนันจะโหตุมิ มาทำประทักษิณเวียนสามรอบนะคะ มาค่ะ เดินเวียนสามรอบนะคะ
ไหว้ทำไมหยอด ไหว้
หืม เขาก็เป็นถวายเป็นพุทธบูชาบาทสองบาทอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอยู่ที่ว่าเราเกิดปีไหนมันจะมีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงดูดีๆนะคะ
มาเสงตรงไหน
ก็จะมีสัตว์ทั้งสิบสองนักษัตริย์นะ
ไหนอ่ะ
มาเสงตรงไหน
อ่ามะเสงดูดีๆมันจะมีภาพของมันอยู่
ถ้าดูมันเป็นไงมาเสงตรงไหน
อืมเห็นไหม อันนี้จะมีเห็นไหม นี่ จะมี นกจะมี
มันจะเป็นยังไง
อะไรโน่นนั่น
งูตรงไหนมาเสง
อืม
อืมม้าไหม
มาเสง
อันนี้ช้าง โน่นช้างมีไหมมันจะมีพระทั้ง
มีมั้ย
ทั้งเจ็ดไหมหรือว่าไม่มี
ไม่มี
อ๋อมันมีแต่ตราตรา
งูใช่งูไหม
ไหน
อืม
หมา
ฉัตร
ไม่ใช่
นี่เสือ
นี่เสือนี่นี่นี่ม้าใช่ไหม
นนม้า
ใช่ม้าไหม
อืม นี่ไงงูนี่ไงงูพญานาคนี่
อืม
ไหนม้าใช่ม้าไหมเนี่ย
นี่งู มาอันนั้นวัว วัวของเจ้เจ้ต้องขึ้นไปดูนิดนึง ตุนช้าง อืมหาเจอก็มีบุญนะ
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเห็นแล้วบอกพญานาคเจ้า ไหนพญานาค
นี่เด้ของฉัน นี่มันไม่เสร็จไหมเห็นไหม
อันนี้มันเป็นวัว
วัว
ของเธอปีอะไร
ของฉันปีชวด
ม้า
ชวดก็ปีเดียวกันกับลูกเราแหละชวด
อืม
ของคอยปีม้า
ชวดอะไร
ถ้าเจ๊ไม่มีเจ๊ก็เอาประจำวันเกิด อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ไหนอาจารย์
จันทร์อาทิตย์จันทร์จันทร์ตัวนี้อ่าได้
จัน
อันนี้
ใส่ได้จัง
โอเค